ดูครับเป็นแพ็คคู่เลยครับ ปลาถือว่าโอเคครับผม อุ้ยกดแล้วครับ กดแล้วครับกดแล้วกดแล้ว กดแล้วครับ อุ้ย สองคันเลยครับ โอ้ ใสสวยๆเป้งๆมาแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายคลองเปรมประชาครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับเดี๋ยวพิกัดหมาย ผมจะปักหมุดลงไว้ให้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณที่ผมตกกันครับว่าอยู่จุดไหน สำหรับหมายวันนี้ครับผมตกอยู่แถวประตูน้ำครับมันจะมีประตูน้ำอันนี้ก็เป็นสะพานประตูน้ำครับ หมายตรงนี้ก็ไม่เคยมาครับ ส่วนมากที่มาจะ ไปแถวบ้านส้มครับ แถวบ้านส้มบ้านทรงไทยแถว ช่วงขึ้นไปข้างบนครับตอนนี้เขาทำสันเขื่อนครับ หาที่ตกปลายากครับแถวกอไผ่แถวอะไรเขาลื้อลงหมดครับ วันนี้ก็มีเพื่อนนักตกปลาเยอะเลยครับวันนี้ ฝั่งโน้นก็มีน้านานั่งตกเหมือนกันครับ ฝั่งโน้นตรงต้นกล้วยครับมีน้านาอยู่ประมาณ 3-4 เจ้า แถบนี้หาที่จอดรถยากครับ ต้องเอารถปีนฟุตบาทขึ้นมาครับ เพื่อนนักตกปลาเยอะเลยครับ เป็นแถวเลยครับจนถึง ช่วงก่อนถึงบ้านส้มที่เขาทำ สันเขื่อน ลงไปข้างล่างเพื่อนนักตกปลาก็เยอะพอสมควรครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกาครับ เหยื่อเหลือๆครับเหยื่อเหลือๆก็เลยเอามาตกให้หมดครับเป็น สูตรลำโบมครับ วันนี้ก็ลงเบ็ด7คันครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลานิลไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่า ตอนนี้ก็ 11:05 น.ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าครับแดดสะท้อน 11:06 น.แล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ ลงเบ็ดทั้งหมดครบ7คันแล้วครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าปลาตัวแรกจะเป็นปลาอะไร น้ำก็ถือว่าไหลแรงครับ สายเอ็นไปทิศทางเดียวกันเลยครับ รถไฟครับ หมายตรงนี้ก็สามารถมองเห็นรางรถไฟได้สะดวกสบายครับตรงประตูน้ำ อุ๊ยอุ๊ยกดแล้วครับกดแล้ว กดแล้วครับ กดแล้วครับโอ้โหเพิ่งตีลงครับกดแล้วกดแล้ว โอ้ย อึ๊บ โอ้โห ปลาอะไรครับ เพิ่งตีลงไปเองครับ ตีลงไปก็ได้ตะเพียนใส สวยๆครับใสทอดครับโอเคครับแต้มแรก อุ๊ยอุ๊ยกดแล้วครับ กดแล้วครับกดแล้วกดแล้ว กดแล้วครับ อุ้ย2คันเลยครับ อุ้ยคันนั้นด้วย3คันเลยครับน่าจะเป็นตะเพียน เดี๋ยวขึ้นมาให้น้าๆดูครับ โอ้โห ปลานิลแต้มแรกมาแล้วครับใสสีสวยครับ ใสถือว่าโอเคครับ แต้มแรกครับ คันที่สามอุ้ยคันนี้ดึงไปเลยครับคันที่สามจากสายมือก็ดึงครับเพิ่งตีลงเองครับ เป็นตะเพียนครับน้ำจะไหลค่อนข้างแรงหน่อยครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตะกั่วครับลูกไหนเล็กเปลี่ยนตะกั่วเพราะว่าสายไปพันกันครับ ตะเพียนเยอะครับตีลงเป็นกินเลยครับ เดี๋ยวคัดไซส์ครับไซส์ไหนที่ทอดพอดีก็เอาไปครับไซส์ไหนที่ เล็กหน่อยก็ปล่อยคืนครับ คันกลางครับกดแล้วครับ น่าจะเป็นพวกตะเพียนเล็กครับเพราะว่าพอปั้นเหยื่อตีลงก็มีอาการ ดึบๆแล้วครับ ดูครับเป็นแพ็คคู่เลยครับ ปลาถือว่าโอเคครับผมตีลง ตั้งแต่เริ่ม ปลานี่ เข้ามากินตลอดเลยครับ ส่วนมากจะเป็นตะเพียน ปลานิลก็มี ไซส์สวยๆ2ตัวแล้วครับ โอ้ ใสสวยๆเป้งๆมาแล้วครับ ใสถือว่าโอเคเลยครับ ใสสวยครับ สายมือสุดก็มีอาการครับ สองแต้มติดเลยครับ สองแต้มติดเลยครับ ใสถือว่าโอเคครับ ตอนนี้ก็ เที่ยง 26 นาทีแล้วครับ เพื่อนนักตกปลาที่อยู่ฝั่งนู้นก็ กลับตั้งแต่ 11 โมงกว่าครับ เหมือนนานาไม่ค่อยได้ปลา นานาตรงนี้ก็ทยอยกลับครับ กลับไปหลายเจ้าครับ ไม่แน่ใจว่าปลาไม่เข้าหรือเปล่า แต่ก็พอได้นะครับปลาตะเพียนปลานิลจะห่างตัวหน่อย ฝั่งนี้ก็ กลับไปเหมือนกันครับรถกระบะกับ มอเตอร์ไซค์ที่นั่ง เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆครับ วันนี้กะว่านั่งสัก4 โมงเย็นครับ ตอนนี้ก็ครึ้มๆครับเหมือนฝนจะมา แต่ถ้าฝนตกก็คงไม่ถึงครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่านั่งอยู่ริมถนนเลยรถก็วิ่ง เร็วแล้วก็แรงครับ หมายตรงนี้ก็เป็นหมายประตูน้ำครับ ประตูน้ำ2ประตูคู่กันครับ ปลาเล็กเยอะครับพวกปลาตะเพียนครับตีเหยื่อลงปุ๊บปลาเล็กไล่ ตามก้อนเหยื่อเลยครับ วันนี้เกาะหางครับ นึกว่าไซส์ใหญ่มันเกาะหาง เบ็ดน่าจะคมเกินครับเกาะหางมา คันกลางครับด้ามสีดำมีอาการครับดึงโยกโยกหลายทีแล้วครับ น่าจะเป็นตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์เล็กเยอะครับ ตะเพียนไซส์อย่างนี้เยอะครับ ไซส์กำลังทอดครับ แต้มเลยครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วครับ ตั้งแต่เที่ยงมาปลาก็เงียบๆครับกินห่างส่วนมากจะเป็นตะเพียนครับ น้ำลงไปเยอะครับน้ำก็ถือว่าไหลแรงพอสมควร ตรงนั้นก็ สูบน้ำออกมาครับ ประตูน้ำน่าจะไม่ปิดครับประตูน้ำน่าจะเปิดขึ้น ปลาน่าจะกินช่วงเช้าครับ ช่วงเช้ามาถึงประมาณสัก 11 โมง เพราะว่าตอนผมมา 11 โมงปลาถือว่า ตอบสนองดีครับ ตีลงไป7 คันดึงพร้อมกันเลยครับ ส่วนมากจะเป็นตะเพียนครับ เดี๋ยวนั่งไปเรื่อยๆครับ กะว่านั่งถึงสัก 4 โมงครับ เผื่อบ่าย 3ปลาเข้ามาอีกรอบ ตีไม่ไกลครับตีออกไปประมาณ2 เมตร 3 เมตรครับ น้ำแรงครับก็เลยตีออกจากริมตลิ่ง นิดนึง ตอนนี้ก็บ่าย 3:10 น.แล้วครับ ฝนครึ้มมาแล้วครับ ลมแล้วก็ เย็นๆครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า กะว่าจะนั่งให้ถึง4 โมงเย็น ไม่รู้ว่าจะนั่งถึงหรือเปล่าครับ เหยื่อที่ผสมไว้ก็ เหลือไม่เยอะแล้วครับ เดี๋ยวหมดนี้ก็ไม่ผสมครับเหยื่อก็ยังเหลืออยู่ประมาณโลกว่า มืดมาหมดแล้วครับ ปลาก็กินห่างๆครับกะว่าจะนั่งให้ถึง4 โมงเย็นเผื่อปลามากินอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวหมดเหยื่อในถังก็ ทยอยไล่เก็บดีกว่าครับ เหยื่อน่าจะได้ อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวพอฝนตกมาแล้วเก็บอุปกรณ์ไม่ทันครับ เดี๋ยวอันไหนก็ เก็บได้ก็ทยอยเก็บก่อนครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ตีไม่ไกลครับตี ออกจากตลิ่งไปนิดนึง ตกมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือเปล่า ก็เดี๋ยวทยอยเก็บเลยดีกว่าครับ เพราะว่าฝั่งนู้นดูขาวๆมาเลยครับแล้วก็ลม เดี๋ยวพาน้านามาดูผลประกอบการก่อนดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ทยอยไล่เก็บเบ็ดอยู่ เหยื่อไม่หมดครับแต่ว่าผม เอาทิ้งเลยโยนให้ปลากินไปแล้ว ฝั่งนู้น ฝนหนักครับ ฝนหนักเลยฝั่งนู้นมองดูขาวเลยครับ น้าๆที่ขับรถผ่านมาก็ใส่เสื้อกันฝนหมด ก็เลยจะ มาสรุปผลประกอบการก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกหนักก็ ทางมันแฉะลงยาก เดี๋ยวมาดูผลประกอบการเลยครับ ก็ลงเบ็ดก็ประมาณ 11 โมง 11 โมงนิดๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:32 นาทีละ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับให้น้าๆดู ผลประกอบการครับ ก็ถือว่า พอได้ตัวครับโอ้ฝนมาแล้วครับ ก็ถือว่าพอได้ครับ ปลานิลก็ถือว่าไซส์โอเคครับ โอ้เดี๋ยวทยอยเก็บเลยครับ มาอย่างหนักเลยครับทีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ